สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณรตีพามาเที่ยวบางเสร่ค่ะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วถึงเวลาเที่ยงค่ะ เรามาทานอาหารนะคะ ร้านอาหารเรือนทะเลบางเสร่นะคะ ร้านอาหารในทะเล นี่ค่ะ บรรยากาศติดทะเลยื่นลงไปในทะเลค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ไปกันค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นเอ่อเหมือนระเบียงใหญ่เลยนะคะ อยู่ตรงเนี้ย ร้านอาหารเรือนทะเล แต่ด้านนอกเนี่ยคือเปิดตอนค่ำยื่นออกมาในทะเลเลยนะคะ ตกแต่งสวยงามน่ารักค่ะ ที่มองเห็นด้านโน้นนะคะ ด้านหน้าเราเนี่ย คือเอ่อเคปบางเสร่ค่ะ ถ้าตอนค่ำๆมานั่งที่ร้าน อย่างเงี้ยชมพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปตรงภูเขาค่ะ ติดทะเลเลยนะคะเนี่ย ดูค่ะ ร้านอาหารยื่นลงมาในทะเล ที่บางเสร่นะคะ ร้านใหญ่ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะทานอะไรกันวันนี้ อาหารจานแรก อะไรเนี่ย เอ่อ ผัดผักรวมกุ้ง ผัดผักรวมใส่กุ้ง เดี๋ยวชิม นี่ค่ะข้าวสวยร้อนๆ ดูว่าจะอร่อยไหมอ่ะเริ่มเลยค่ะ มีมะพร้าวน้ำหอมค่ะ มะพร้าวอ่อน นี่ค่ะ ต้มยำรวมทะเลน้ำข้นค่ะ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้
หมึกไข่หมึกไข่ผัดผงกะหรี่
หมึกไข่ผัดผงกะหรี่ นี่จานแรกเนี่ยร่อยหรอแล้วจะหมดแล้วค่ะ อ่ะลุยค่ะ โอเค อร่อยอร่อยมาทานด้วยกันค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็เดินออกมาค่ะ มาขึ้นรถที่จอดอยู่ทางด้านหน้าของร้านนะคะ เอ่อ สรุปว่าอาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศดี บรรยากาศหลักล้านนะคะ และที่จอดรถก็สะดวกสบาย ไปมาง่ายนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวบางเสร่นะคะ อย่าลืมลองแวะมาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็ลิ้มรสอาหารที่ร้านอาหารเรือนทะเลค่ะ รสชาติอาหารอร่อยนะคะ และราคาไม่แพงจนเกินเหตุเกินประมาณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนตลอดมาและตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจที่มอบให้แก่คุณรตีค่ะ รอติดตามคลิปหน้านะคะว่าคุณรตีจะพาไปเที่ยวและไปกินที่ไหนอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ